มาครับคุณผู้ชม หลังจากที่เฮาเบิง ว่าที่สุดยอดควายพ่อพันธุ์ดาวรุ่ง บัดนี้ก็พามาเบิง สาวน้อยครับ ว่าที่สุดยอดแม่พันธุ์ครับผม คุณผู้ชมเบิงอัตลักษณ์เบิงความสูงความยาวครับ เบิงหางเบิงท้ายเด้อครับคุณผู้ชม นี่คือสุดยอด ควายสาวครับอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ครับเซเนตครับสำหรับตัวนี้ ซื้อว่าจังไดครับ
ตัวนี้เป็นน้องมีตังครับเป็นลูกของ เขาดินครับพญาเขาครับ
โอ้
ลูกเป็น ลูกของเขาดิน
น้องมีตังเป็นลูกของพญาเขาดิน สุดยอดควายยักษ์แห่งเมืองหนองบัวลำพู แม่เขานี่เป็นตัวใดครับผม
แม่เขาจะเป็นแม่ ของพี่ชัยครับชุมแพครับ แม่มาจากลาดยาวครับ
โอ้
ครับ
แม่สายลาดเย้า
ครับผม
สายควายยักษ์
ครับ
ทางลาดเย้านี่ก็ โอ้ชื่อเสียงนี่บ่ธรรมดาคือกันแล้วครับ สำหรับตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
9 เดือนกว่าครับตัวนี้ครับมีตัง
9 เดือนกว่า
ครับ
โอ้น้องมีตัง สูงเท่าไหร่แล้วครับนี่เสีย
สูง131ครับ
ถึง131
ครับ
ป้าติโถ ควาย9 เดือน และที่สำคัญเป็นควายตัวเมีย
ครับ
สูง131นี่ สุดยอดแล้วครับ ตัวนี้เคยไปย่างสนามไปครับ
ยังนะครับเพิ่ง แทงเขามาครับ
โอ้เพิ่งแทงเข้าใหม่ๆ
ครับผม เพิ่งสนตะไคร้ครับ
ครับผม
จุดเด่นกับเขาครับตัวนี้ครับ นี่เขาที่ดอกเขาใหญ่ครับ
โอ้เนาะครับ
ครับ
เขาครับ เพราะว่าพ่อของเขาเนี่ย ที่เรียกว่าสุดยอดควายพญาเขาก็ว่าได้ครับ
ครับ
นี่แหละครับการทรงลูก หนาเขาดอกเขานี่ ในอายุซ้ำนี่ครับ9 เดือนนี่โอ้บักใหญ่เลยคุณผู้ชมเด้อ
ครับ ดอกเขาใหญ่ครับหน้าตาเนี่ยเป็นถึงทั้งพอครับหน้าตา ของหมอท้องครับ
ครับผม
ตาดีครับ แข้งขาใหญ่ครับ
แข้งขาใหญ่
เป็นลำตัวนาดีครับ
ครับผม
จุดเด่นของลูกลำตัวนาดีครับท่ายดีครับ ไล่หนาฟังดีครับจับดี ครับไล่หนาตัวนี้ครับ
ครับผม
จับดีคอปลาเค็ง
ข้อปลาเข็งเนาะ ก็ได้พอมาแบบเต็มที่เลยเนาะเสี่ยเนาะ
ผมได้มาพอมาเต็มที่เลย ไปเบิ่งของแม่เนี่ยจะเป็นแม่สูง
โอ้
148เป็น สายทั้ง ลาดยาวครับมันจะ ได้ความสูงแล้วก็ มาใส่เขาดินก็ได้ความหนามาครับ
ครับ ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้แบบ โอ้ผลงานนี่สุดยอดเลยเด้อคุณผู้ชมเด้อ มาเบิ่งเอาเด้อครับ NM ฟาร์มอยู่ทางชุมแพเฮานี่แหละ โทรมาตามเบอร์โทรที่แจ้งนั่นแหละครับคุณผู้ชม
ครับ
พูดนะเบิ่งทางหน้านี่ล่ะ โอ้หน้าเอิกนี่บักใหญ่เลยเนาะเสียเนาะ
ครับหน้าเอิกใหญ่เอิกข้าวใหญ่ครับ
คือบักพร้าวนี่โอ้สุดยอดเลย
ครับ
แข้งขากับบักใหญ่ ยืนนี่เบอร์เทเลอร์ดีขนาดเนาะ
ครับ
โอ้ยืนสนามประกวดนี่คือสิคักเลยเสีย
ครับ
<laughs> ยืนสง่าอีหลีคุณผู้ชม เบิ่งโอ้เบิ่งเขาด้านหน้านี่
ครับดอกเขาใหญ่
ดอกเขานี่บักใหญ่เลย กระบาลกระใหญ่ ตัวนี้ก็ได้มาไวๆนี่ตัวนี่ครับนี่
แม่นครับเพิ่ง ได้มาเพิ่งสองอาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์เนาะ
ครับ
ที่ส่งมอบกันว่างหัน
ครับ
บอย TC ก็ติดภารกิจ
ครับ
<laughs> บ่ได้มาร่วมส่งมอบ
จองกันแค่ได้2 เดือนครับจองไว้
โอ้จองไว้เนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็ หักแพงกับแบ่งปันคือเก่า
ครับ
บอกครับ <laughs>
แม่นครับ แบ่งปันกันครับ
คุณผู้ชม
สนใจ
คันสนใจก็
ตรงกันครับ
ครับผม หักแพงกับแบ่งปันคือเก่าล่ะคุณผู้ชม สุดยอดพันธุกรรมกับผัดกันชมได้คือเก่าล่ะ
ครับ
กับมาใส่ว่าจะ ว่านล้อมเสเน็ตเอาเด้อคุณผู้ชมเด้อผู้ใดอยากได้อีหลี <laughs> ตัวนี้เสเน็ตนี่มักตรงใดของเขาที่สุดครับนี่
จุดเด่นครับหน้าตาแล้ววงเขาครับดอกเขา แล้วก็ได้ความหนา
ครับผมแล้วก็สายเลือดพันธุกรรมก็ดีพร้อมเนาะ
ครับผม
แล้วก็รูปลักษณ์ของเขานี่ สุดยอดสุดยอดเลยแหละครับคุณผู้ชม
ครับ
ขันบ่งามอีหลีก็บอย TC ก็ บ่ขามภูเขา8ลูกมาเบิ่งดอกครับนี่ อยู่ชุมแพนี่ บอย TC ก็อยู่เพชรบูรณ์นี่บ่แม่นมาง่ายเด้คุณผู้ชมขามภูเขา8ลูกผู้นี้ครับทั่วสิมาฮอด เพราะว่าเห็นแต่ในรูปเนาะ เห็นแต่ในรูปก็สะดุดตาก็อยากมาเบิ่ง ก็เลยนัดกับเสี่ยแนทมาเบิ่งนี่แหละครับคุณผู้ชม โอ้ประทับใจแห้ง นี่แหละครับคนรุ่นใหม่ มีหัวใจพัฒนาควายไทยครับ เดี๋ยวให้เบิ้งท้ายเขาจักหน่อยนะครับเนาะ
ครับผม
เบิ้งกุกหางใหญ่ๆพูดนะ คุณผู้ชม เบิ้งกุกหางนี่ล่ะ เอาซูมให้เบิ่งคักๆนี่ โอ้ถ่ายก็งามเนาะ สุดยอดเลย เอาละครับคุณผู้ชม นี่ก็คือเรื่องเล่าทั้งหมดทั้งมวลของ NM ฟาร์มครับของเสียเน็ตแล้วก็ ปุ่นแฟนเพื่อน
ครับ
อยู่ทั้งปุ่นแหละครับ คนรุ่นใหม่ครับที่มีหัวใจพัฒนาควายไทย ซึ่งมื้อนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงแล้วครับสำหรับ BOY TCส่องโลก ที่เสียเน็ตครับเปิดโอกาสให้มาเบิงสุดยอด พันธุกรรมควายงามควายยักษ์ควายใหญ่ครับ ซึ่งครับเป็นที่ตื่นตาตื่นใจอีหลีครับผมเพราะว่าด้วยอายุซ้ำนี่แล้วก็ความสูงอัตลักษณ์ รูปร่างหน้าตานี่โอ้สุดยอดอีหลีเด้อคุณผู้ชมเด้อมื้อนี้ก็ถือว่า เต็มอิ่มมาเนาะครับเจเน็ตครับ
ครับ
ที่ มาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งครับ ได้เบิ่งได้ชื่นชมน้ำกันครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณครับเสี่ยแนทเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติบอย TCส่องโลกครับเข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแฟนเสี่ยแนทน้ำครับ โอเคครับคุณผู้ชม มื้อนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ขอฝาก ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชมน้ำครับขันคุณผู้ชมท่านใดมากก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อที่ได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากบอย TCส่องโลกมื้อนี้เฮาทั้ง3คนครับแต่ก็ควาย2ตัวครับ <laughs> ก็สิขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเพียงส่ำนี้ครับผมแล้วไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ